เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเสือสมิงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มตัดไม้ของป่าไม้แห่งหนึ่งทางภาคเหนือเมื่อ50ปีที่แล้วสมัยนั้นเมื่อได้พิกัดไม้ตามที่โรงเลื่อยต้องการต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่าลึกที่มีอันตรายอยู่รอบด้านกว่าจะถึงที่หมายต้นไม้ใหญ่นั่น <c oughs> ก็ใช้เวลาเดินทางถึงสองสาวันรวมทั้งใช้เวลาตัดต้นไม้ด้วยก็เกือบสัปดาห์จะเห็นได้แต่การตัดครั้งนี้นั้นไม่ได้เข้าไปตัดเพียงแค่ต้นเดียว พราะได้พิกัดที่ต้องตัดไม้ใกล้กันถึงสองต้นกลุ่มตัดไม้จะมีการแปดคนส่วนการเคลื่อนย้ายนั้นจะใช้ช้างในการลากต้นไม้ออกไปจากป่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันขนสัมภาระและเครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้งสเสบียงเข้าป่าอาหารไปพร้อมยังไม่รวมถ้วยชามหม้อกระทะที่ต้องใช้ในการทำอาหารด้วยเป็นที่พลุงพลังมากแต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติของคนพวกนั้น นอกจากนั้นยังมีของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้ามีดพลาอาวุธปืนที่เอาไว้ป้องกันตัวและล่าสัตว์ไปด้วยเพื่อเป็นสเสบียงแต่พองนั้นแกก็ยังอยู่ในช่วงที่เป็นหนุ่มวัยยี่สิบตนตน้นก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนพวกนั้นด้วยที่ตามพ่อแกเข้าไปทำงานที่ปางไม้แห่งนี้มานานมาหัดทำงานโดยการเป็นลูกหาบและอดทำอาหารการเดินทางครั้งนั้นเริ่มในเช้าของวันหนึ่งหลังจากที่ตาพองนั้นเดินทางมาหาพ่อแต่เพียงแค่วันเดียว แต่กลุ่มของพ่อนั้นพักยาวมาแล้วเกือบสิบวันเพราะต้องรอเท่าแก่หาพิกัดไม้และทำเรื่องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่เหมือนทุกครั้งการเดินทางนั้นยากลำบากสำหรับเด็กหนุ่มไม่น้อยเพราะข้าวของที่หนักอึ้งแถมต้องเดินเทา้าขึ้นขึ้นลงลงตามเดินไปตลอดเส้นทางเพราะเป็นปืนป่าเขาสลับซับซ้อนรอบกายนั้นมีแต่เสียงนกเสียงกาเสียงดัชนีลิงข้างที่ฟังดูแล้วเพลิดเพลินไปอีกแบบหนึง่งคืนแรกนั้นหยุดพักกลางเต็นที่ริมลำธารเล็กๆ ที่ไหลลงมาจากไหลเขาพ่อของตะพองบอกว่าก็ยังโชคดีที่ยังเจอน้ำเลยได้อาบได้ชํำระเหงื่อใครบ้างบางครั้งที่ไม่เจอน้ำก็จะอาบเหงื่อกันไปอย่างนั้นแหละเพราะต้องเก็บน้ำเอาไวท้ทำอาหารและกินไปด้วยกว่าจะได้เจอแหล่งน้ำอีกครั้งแต่ที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็ย่อมมีอันตรายเพราะเป็นที่ที่สัตว์ต้องพากันลงมากินน้ำเช่นกันกองไฟจึงเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ในป่า นอกจากจะทำอาหารต้มน้ำแล้วก็ยังช่วยป้องกันสัตว์ลายได้ด้วยที่สำคัญยังช่วยให้อบอุ่นกับทุกคนเพราะเผืนป่าในยามค่ำคืนนั้นหนาวเหน็บจนแทบจะไม่ไหวเลยทีเดียวแต่พองเองก็เรียนรู้และจดจำจากสิ่งที่พ่อบอกทุกอย่างเพราะนั่นเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่มีอาชีพนี้ป่านั้นอันตรายรอบทิศท,ทั้งสัตว์และโรคภัยที่ไม่สามารถจะไปถึงมือหมอได้ทันแน่ คนสมัยก่อนจึงต้องมีความรู้เรื่องสมุนไพรกันไว้เป็นอย่างดีไหนจะอันตรายจากการหลงป่าอีากอ่างนั่นอาจจะทําให้ตายได้เหมือนกันเพราะาลำพังตัวคนเดียวนั้นโอกาสรอดนั้นยากมากข้ามคืนแรกของการนอนป่าตาพองก็ได้ความรู้และประสบการณ์มากมายและได้มีโอกาสอยู่ยามด้วยในช่วงดึกๆรู้สึกตื่นเต้นระวังเวงจนบอกไม่ถูก ที่ต้องนั่งมองไปรอบๆด้านเพียงแค่คนเดียวขณะที่ทุกคนนั้นหลับไหลเอาแรงกันไปก่อนแล้วแต่พ่อของแกก็แอบดูอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ละสายตาเช่นกันโดยที่แกนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยทียซ้ำคืนนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลังกินอาหารเช้าเสร็จก็เก็บสัมภาระแล้วก็รีบเดินทางกันต่อจนมาถึงต้นไม้ที่ถูกทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนแล้วจากเจ้าหน้าที่ในตอนบ่ายทุกคนก็จัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือตั้งเต็นท์กันจนเสร็จ หลังข้าวปลาตกถึงท้องก็พากันพักผ่อนแต่พองก็อยู่ยามมันอย่างเช่นเคยจนผ่านพ้นไปถึงยามผัดสามก็มีคนรู้สึกตัวเอาก็ตอนสองยามกว่าก็ร้องโวกเวกบวยววยบอกว่าคนที่อยู่ยามนั้นหายไปจึงพากันตื่นจนหมดเอาไฟฉายส่องหาจนทั่วก็ไม่พบส่งเสียงร้องเรียกก็ไม่มีใครตอบรับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงพากันไม่ได้หลับได่นอนกันอีกจนล่วงเช้าก็พากันออกตามหา ส่วนตาพองนั้นก็อยู่ทำอาหารกันสองคนสักพักก็ได้ยินเสียงร้องลั่นพากันวิ่งไปดูกับพบว่าคนที่หายไปนั้นกลายเป็นศพอยู่ห่างออกไปเกือบร้อยเมตรสภาพบ่งบอกว่าเป็นการกระทำของเสือซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรมากนักกับป่าสมัยนั้นแต่ที่แปลกใจก็คือไม่มีร่องรอยการลากเหยื่อออกมาแต่อย่างใดไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมาไกลได้ถึงขนาดนี้ได้การเข้าป่าหรือตายสมัยนั้นเป็นเรื่องปกติ ตายแล้วก็เผาแล้วก็เก็บเอากระดูออกมาให้ญาติบำเพ็ญกุศลเท่านั้นทุกคนรีบกลับมากินอาหารและเร่งรีบทำหน้าที่ทันทีวันนั้นเลื่อยไปดึกครึ่งต้นก็มืดค่ำลงตกกลางคืนได้อยู่ยามกันผลัดละสองคนกองไฟสำคัญต้องลุกชนอยู่ตลอดเวลาปืนติดมือกันไว้ทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนที่นอนมีเพียงตะพองคนเดียวที่ไม่มีปืนช่วงยามผลัดสองก็เป็นเรื่องเมื่อจู่ๆคนแรกเดินออกจากกองไฟเข้าไปในป่า อีกคนก็ร้องห้ามว่าอย่าออกไปที่มืดเด็ดขาดก็ไม่ฟังยังคงเดินออกไปไม่มีท่าว่าจะหยุดเห็นท่าไม่ดีก็ร้องเรียกกันจนตื่นหมดรีบคว้าไม้คว้าปืนไฟฉายเดินตามกันวุน่นจนไปเจอกับคนที่เดินออกไปอย่างไม่หยุดทั้งเรียกทั้งจุดก็ไม่ฟังแสงไฟนั่นสาดส่องไปเห็นคนที่เดินนำหน้าอยู่ห่าง,างจึงพากันส่องดูให้แน่ชัดว่าเป็นใครแน่แต่เมื่อเห็นหลังก็พากันขนลุกสู้นั่นคนที่ตายที่เพิ่งจะเผากันไปเมื่อวานช่วงเสยสาย ร่างนั้นหันครอบมาด้วยสายตาที่แดงฉานทุกคนถึงกับพะงะถอยหลังกลูดมือก็ช่วยกันล้างเพื่อนใบไม่ให้เดินเข้าไปแต่ก็ไม่เป็นผลเลยเลยได้ยกปืนขึ้นยิงไปที่ร่างของผีร่างนั้นทันทีปังร่างนั้นหงหลังพึงด้วยแรงกระสุนแต่มันก็ลุกพวดพลาดขึ้นมาทันทีเหมือนกันพุ่งกระโจนเข้าหาเหยือ่อย่างรวดเร็วแต่ร่างนั้นมันเป็นเสือสมิงไม่ใช่ผีแต่ว่ามันก็ยังช้ากว่าลูกกระสุนปืนที่แทบจะพุ่งออกไปพร้อมๆกัน และเข้าเป้าทุกนัดร่างของเสือนั้นร้องโฮกใหญ่ก่อนที่จะฟุบลงกับพื้นคำรามแทบไม่มีเสียงออกมาอีกและขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนั่นเองอยู่ห่างจากคนที่ยืนทื่ออยู่ไม่ถึงวาท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนและคนที่ยืนทื่ออยู่นั่นพอได้สติกลับมาก็ร้องลั่นเพราะตกใจสุดขีดโชคดีที่รอดจากความตายมาได้ครั้งนั้นนับว่าเป็นประสบการณ์ที่ตาพองเองไม่เคยลืมเลือนเลยจนถึงทุกวันนี้ และถือว่าเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวที่อยู่ในช่วงที่ทำงานในปางไม้แห่งนั้น